หนังสือเสียง วันต่อวันกับพระเยซู เขียนโดยซาร่ายัง แปลโดย มานาวิวัฒน์วิระยะ วันต่อวันกับพระเยซู บทเฝ้าเดี่ยว สามร้อยหกสิบห้า วัน สู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขและการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า สิบแปด กุมภาพันธ์ เราอยู่กับเจ้า คำสี่คำนี้เป็นเหมือนตาข่ายที่ป้องกันไม่ให้เจ้าตกลงไปในความสิ้นหวัง เพราะในความเป็นมนุษย์ เจ้าต้องพบกับช่วงเวลาทั้งดีและร้ายในชีวิตเสมอ แต่คำสัญญาข้อนี้จะช่วยไม่ให้เจ้าต้องตกลงไปในหลุมพรางของความสิ้นหวัง เมื่อคนหรือสิ่งที่เจ้าคาดหวังทำให้เจ้าผิดหวัง เจ้าอาจรู้สึกเหมือนกำลังตกจากที่สูงลงสู่เบื้องล่าง แต่เมื่อใดก็ตามที่เจ้าระลึกได้ว่า เราอยู่กับเจ้า มุมมองและความคิดของเจ้าก็จะเปลี่ยนไปในทันที เจ้าจะสามารถมองมาที่เราเพื่อขอการช่วยเหลือแทนการโอดครวญได้ แล้วเจ้าจะระลึกได้ว่า เราไม่ได้เพียงอยู่ด้วยกับเจ้าเท่านั้น แต่เรากำลังจับมือขวาของเจ้าไว้ด้วย เรานำเจ้าด้วยคำปรึกษาของเรา และภายหลังเราจะนำเจ้าให้ได้รับเกียรติยศ ลูกเอ๋ย นี่คือท่าทีและมุมมองที่เจ้าจำต้องมี คือการมั่นใจในการสถิตอยู่ด้วยของเรา และการมีความหวังอันยิ่งใหญ่จากสวรรค์ จากพระคัมภีร์เสฟัญญาบทที่สามข้อที่สิบเจ็ด และพระคัมภีร์สดุดีบทที่เจ็ดสิบสามข้อที่ยี่สิบสามถึงข้อที่ยี่สิบหก ค่ะ เรามาฟังข้อพระคำในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์กันนะคะ จากพระคัมภีร์เสฟัญญาบทที่สามข้อที่สิบเจ็ด พระยาโฮวาพระเจ้าของเจ้าอยู่ท่ามกลางเจ้า เป็นนักรบผู้ประทานความมีชัย พระองค์ทรงเปรมปรีเพราะเจ้าด้วยความยินดี พระองค์จะทรงรื้อฟื้นเจ้าใหม่ด้วยความรักของพระองค์ พระองค์จะทรงเริงโลดเพราะเจ้าด้วยร้องเพลงเสียงดัง และพระคัมภีร์สดุดีบทที่เจ็ดสิบสามข้อที่ยี่สิบสามถึงข้อที่ยี่สิบหก ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ นอกจากพระองค์ ข้าพระองค์มิมีผู้ใดในฟ้าสวรรค์นอกจากพระองค์แล้ว ข้าพระองค์ไม่ปรารถนาสิ่งใดๆในโลก เนื้อหนังและจิตใจของข้าพระองค์จะวายไป แต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังใจของข้าพระองค์ และเป็นส่วนของข้าพระองค์เป็นนิจ ขอบคุณสำหรับการรับฟังคลิปเสียงวันต่อวันกับพระเยซูนะคะ หวังว่าพี่น้องทุกท่านจะได้รับการทรงสถิต และมีความสันติสุขภายในจิตใจนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับคลิปเสียงวันต่อวันกับพระเยซูนะคะ สวัสดีค่ะ